เพื่อนๆป้าจ๋าเอาอันนี้ลงไปแล้ว เห็นบอกเชือกเหลืองๆค่ะโอ้กุ้งกับปลามาตอมแหละ กุ้งกับปลามาตอมแหละเพื่อนๆสิเห็นบ่ชัดปานใดเด้อเดี๋ยวตอนยกเดี๋ยวป้าจ๋าสิยกขึ้นให้เบิ่งแต่ตอนนี้ถ้ายกตอนนี้เดี๋ยวเพิ่นสิออกเนาะต้องยกตอนที่ตอนเฮาสิเฮ็ดกินแบบนี้เนี่ยป้าจ๋าสิเฮ็ดกุ้งเต้นกุ้งสะดุ้งนะคะนี่เห็นบ่เพิ่นมาตอมกุ้งตอมปลาตอมเต็มเลย นี่ นี่ เพิ่นอมแอมอมแอมอยู่แถวนี้เพียบภาพเลยค่ะ รอดูต่อไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนสวัสดีค่ะป้าจ๋าใส่อันเอาไว้พอดีเฮียมาก็เลยสิถามว่าเฮียสิกินก้อยอยู่บ่ได้แน่นอนเพราะว่าป้าจ๋ามาจอบเบิ่งแล้วหนนะ มันตอมคักเลยเพื่อนๆป้า อันเดียวได้อันนี้ฮะอ้อยสวายอยู่ผู้ป้า อ้อยสวายอยู่ผู้ โอ้ เลิศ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 มากเลิศมากเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย บ่ให้ไผตัวเลยอันเนี้ยบ่ให้ไผตัวไต่ยาวๆอยู่แบบ ว้าย แบบหลาย แบบเยอะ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 เยอะมากๆเยอะมากๆเยอะอลีป้าจ๋าโกบขึ้นมาหนึ่งโกบ สองโกบสามโกบโอ้ยเพื่อนเพื่อน คัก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 เดี๋ยวเด้อ มือป้าจ๋า มือป้าจ๋า อะไรคะยายจ๋าสิอันนี้นี่ละสิก้อยกุ้งให้เฮีย ก้อยกุ้งเต้นกุ้งสะดุ้งหรือกุ้งเต้น เพื่อนเพื่อน แล้วแต่ไผสิเอิ้นกันนะนะก้อยกุ้ง ป้าเพื่อนเพื่อน เพื่อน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 บ่ให้ตัวเลยโอ้ย โหแบบเยอะเลยค่ะโห
โอ้กินยังไงหวั่นไหวนะ
โหโหได้เยอะจริงๆค่ะเยอะกว่าทุกรอบเลยค่ะ
อืม อืม
ป้า ทุกทีขนาด ขนาดเออทุก ทุกที
ไหนไหนไหน
แบบเยอะเลยค่ะเยอะจริงๆหลายแบบเยอะเลยล่ะค่ะนี่เอาไปให้คุณยายนำถ้วยนึงนี่
ไหนไหนชมหน่อย
เยอะจริงๆปกติป้าจ๋าแค่ใส่รอบเดียวก็พอก้อยแล้วฮะนะ
อืมนี่ใส่กี่รอบ
แต่รอบเดียวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเห็นมันมาตอมแล้วยายจ๋าเห็นแล้วก่อนจะขึ้นไปแล้ว ก็เลยไปถ่ายไว้แล้วว่ามันเห็นมันตอมแล้ว ค่ะ โอ
ทอดไหมเอาไปทอดท้อดไหม
ทอดมันไงเจ๊เอาไปทอดมันไงเออ
อาที่ป้าจ๋าเหลือก่อนหนูจะไปทอดสักสองหน่อย
ไม่ใช่มันมีอยู่แล้วในตู้ที่ฟิตไว้นะมีอยู่แล้วตอนแรกยายโก้ว่าจะเอากลับ
อืม อืมอืม
ลูกเพิ่นอยากกิน
ได้เดี๋ยวทอดมา
แต่ว่าเพิ่นไม่เอากลับไง มีค่ะมีนี่เอาไปให้คุณยายก็ได้เอาในตู้ก็ได้เอาไปทอดมันนะคะ นี่นี่ว่าวพื้นว่าวพื้นมันได้หลายแล้วมันก็อ้อยสวายอยู่อู้ ใช่โอ้หัวปีมีอยู่ หัวปีใหญ่นั่นน่ะหัวหัวที่อยู่ท้าย ท้ายต้นไอ้อะไรนะไปตัดได้แล้วค่ะนั่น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 ตรงใช่ค่ะให้ตาแสงไปตัดให้เลยตรงติดกับเรานี่เองป้า อ้อยสวายอ้อยสวายอ้อยสวายอยู่เยอะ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  ครั้งแรกครั้งแรกที่แบบว่า อะญะอยู่แบบนี้เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อผ่านบ่ได้อันนั้นเบิ่งขนาดป้าจ๋ากวาดแล้วกวาดอีกโอ้ยเฮียว่ามือใดเด้สิได้ <laughs> ป้าจ๋าว่าเองมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมาเด้อป้าจ๋าก้อยก่อนก้อยก่อนล้างก้อยก่อนเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป้า โห สะอ่อนสะอ่อน
เบอร์มา
นี่ แล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วเบิ่ง เสร็จแล้วค่ะ กุ้งเต้นกุ้งสะดุ้งป้าจ๋าคุกคุกใส่ในนี่ปุ๊บ คุกคุกใส่นี่เลย แจ้มันกระเด็นใส่หน้า ไปไปเขาจะท่ากินมาเด้อเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กุ้งสะดุ้งหรือว่ากุ้งเต้นนะจ๊ะ